ภายในเครื่องทำน้ำอุ่นก็มีเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วหรือมีเครื่องตัดไฟรั่วอยู่แล้ว แต่ทำไมจะต้องติดตั้งเพิ่มเติมด้วยล่ะ เครื่องทำน้ำอุ่นบางเครื่องก็จะติดตั้งเป็นเครื่องตัดไฟรั่ว ELSD มาให้ แต่เครื่องทำน้ำอุ่นบางเครื่องก็จะติดตั้งเป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว ELCB มาให้ แต่ถามว่าทำไมต้องติดตั้งเพิ่มเติมด้วย ก็เพราะว่าถ้ามีไฟรั่วอยู่เหนือเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว หรือมีไฟรั่วอยู่เหนือเครื่องตัดไฟรั่วเนี่ยเครื่องตัดไฟรั่วหรือเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วมันไม่ตัดวงจรนะครับ เพื่อความปลอดภัยขณะใช้งาน หรือเพื่อความปลอดภัยสำหรับช่างที่มา service จึงจำเป็นจะต้องติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วหรือเครื่องตัดไฟรั่วไว้ที่ต้นทางด้วย ที่ต้นทางก็หมายถึงที่แผงควบคุมไฟฟ้านั่นแหละครับ เพื่อให้มันทำหน้าที่ตรวจจับกระแสรั่วไหลตั้งแต่ต้นทางจนถึงเครื่องทำน้ำอุ่นเลยครับ ในกรณีที่เมนเบรกเกอร์เป็นเมนเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วเบรกเกอร์ย่อยของเครื่องทำน้ำอุ่นก็ใช้เป็นเบรกเกอร์ธรรมดาได้ครับ แต่ถ้าเมนเบรกเกอร์เป็นเมนเบรกเกอร์ธรรมดาเบรกเกอร์ย่อยของเครื่องทำน้ำอุ่นต้องใช้เป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO ครับ แต่ถ้าเป็นระบบไฟฟ้าเก่า ก็ติดตั้งเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วเพิ่มเติมที่แผงควบคุมไฟฟ้าด้วยครับ